รถคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไป สาม ล้านกว่าบาทนะฮะ ราคาตกมาก ๆ เลย นี่คือ Toyota ALPHARD ครับ สามจุดห้า Executive Lounge ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ออกห้างป้ายแดง ห้าล้านสี่แสนกว่าบาท วันนี้นะฮะ เหลือแค่ สองล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หายไป สาม ล้านกว่า ใครสนใจรถสเปคนี้อยู่ดูคลิปนี้ให้จบ เดี๋ยวผมรีวิวทุกซอกทุกมุมเลยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะอยู่กับรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถตู้นะฮะสุดหรูเลยนะฮะหรูมากๆนะฮะเป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับออกห้างป้ายแดงแพงมากเลยนะฮะ ห้าล้านกว่าโอ้โห วันนี้ผ่านไปกี่ปีอ่ะผ่านไปหกปี นะฮะหกปีเศษๆนะครับเลขไมล์ใช้งานไป หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลค่าเฉลี่ยในการใช้งานต่อปีเนี่ยปีหนึ่งก็ สองหมื่น นิดๆนะฮะอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เยอะนะฮะปกติคู่มือกุญแจสำรองอยู่ครบ ราคาหายไปสามล้านกว่าเลยท่านผู้ชม เครื่องยนต์มัน สามจุดห้า นะฮะตัวนี้เป็นตัว สามจุดห้า เบนซิน นะครับก็ต้องบอกว่าพละกำลังเนี่ยเหลือเฟือนะฮะแต่ก็อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ย ก็อาจจะกระเป๋าฉีกได้นะฮะ มาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะฮะเดี๋ยวพาดูว่าทำไมมันถึงแพงขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม เริ่มจากด้านหน้านะฮะเจ้า Alphard คันนี้ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี เลยนะฮะ แอล อี ดี เต็มระบบเลยเห็นไหมครับมีไฟ Daytime ด้วยไฟเลี้ยวเนี่ยนะฮะเป็นแบบ Sequential เห็นไหมครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้นะครับ เลขทะเบียน แปดกไก่ดเด็ก เก้าแปดสี่ศูนย์ กทม กระจังหน้าเป็นแบบ Transformer อ่าและนี่คือฝากระโปรงนะฮะตัดด้วยคิ้วโครเมียมสวยงามรถเป็นสีขาวมุกนะฮะ ก็หรูหรานะครับ มาเปิดดูห้องเครื่องกัน นะฮะ นี่คือเครื่องยนต์นะฮะ ดี โฟร์ เอส นะครับโอชี ดี โฟร์ เอส นะฮะท่านผู้ชม วี หก เห็นไหมครับกำลังทำงานอยู่เดินนิ่งๆเรียบๆเลยนะครับ ให้พละกำลังเนี่ยสองร้อย เก้าสิบหกแรงม้า โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะฮะปูดปาร์ตแน่นอนนะครับแล้วดูโครงสร้าง รถผมโครงสร้างสวยครับน็อตไม่ขยับ นะครับเนี่ย แกะได้เลยอ่าจิกได้เลยนะครับ เดิมสีเดิมบางๆนะฮะอ่าน็อตยึดฝากระโปรงน็อตซอกเห็นไหมครับชัดเจน น็อตแก้มด้วยนะฮะไม่แกะไม่ถอดเดิมๆครับ ไล่เรียงมาจนถึงคานนะฮะ คานก็คานเดิมนะฮะท่านผู้ชมเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเรียบๆไล่เรียงมาจนถึงแก้มด้านซ้ายเห็นไหมครับอ่าน็อตแก้มนะฮะรอยเม็ดอาร์คต่างๆจนถึงน็อตยึดฝากระโปรง เห็นไหมครับตาปั๊ม Toyota ตัวนี้เป็นรถ Toyota นำเข้านะ Toyota ประเทศไทยนะฮะท่านผู้ชมไม่ใช่เกมาร์เก็ตนะครับ อ่ามีปัญหาก็เข้าศูนย์ Toyota ได้เลยประวัติเดิมของเจ้าของเดิมเนี่ยเขาอยู่ที่นั่นนะครับโครงสร้าง body เนี่ย เกรด A เลยนะครับแบบนี้มาไล่เรียงกันนะฮะจนถึงช่วงล้อครับท่านผู้ชม ล้อแม็กอลลอยนะฮะสีดำนะฮะปัดขอบเงินตัวนี้มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์ นะฮะเดี๋ยวผมดูซีรีส์ของยางหน่อยนะฮะตัวนี้เป็น สองสามห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นขอบสิบแปดยางปีสองพันยี่สิบสี่สัปดาห์ที่สี่สิบสองยางใหม่เลยนะ เออยางใหม่เลยดอกเต็มอีกสองปีสบายเลยยางใหม่กิฟนะฮะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมือเปิดเป็นโครเมียม นะฮะทั้งประตูหน้าทั้งประตูสไลด์ไฟฟ้าเส้นสายท่านผู้ชมดู นะครับมันหรูหรา นะฮะมันหรูหราอลังการเลยครับออกห้างห้าล้านกว่าเลยอะ มาดูโครงสร้างก่อน นะครับประตูบานแรกตะเข็บเดิม เห็นไหมครับสันลอนต่างๆนะฮะแผ่นไปได้เลยที่ซอก อ่าเห็นไหมครับชัดเจน นะฮะ โอเคดูกระดูกงูหน่อยนี่ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คคมๆเดิมๆนะครับชัดเจนนะฮะไล่เรียงจนถึงชายล่าง นี่ครับ แผ่นเพจนะฮะ เห็นไหมฮะชัดเจนไม่แกะแปะใหม่นะะแกะดูตรงนี้หน่อยนี่ให้เห็นเม็ดอาร์คนะครับหรือว่าจุดสปอร์ต เดิมๆเลยนะฮะดูความใหม่ของเบาะนะ เบาะปรับไฟฟ้านะฮะดันหลังต่างๆพรมพื้นทางขึ้นเห็นไหมครับ ใหม่มากลำโพง เจ บี แอล นะถัดขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็ลายไม้บุหนังสวยมากนะฮะหรูหรา มาครับประตูสไลด์ อ่าแกะไว้แล้วนะแกะไว้เลยเนี่ย แกะดูโครงสร้างไว้เลยเห็นไหมท่านผู้ชม ให้เห็นเม็ดอาร์คเลยเนี่ยแกะเลยนะครับเห็นไหม เนียนๆเลยนะฮะเม็ดอาร์คคมๆล่องประตูรางสไลด์ไฟฟ้านะฮะ โอเคดูซอก เห็นไหมครับ ชัดเจนนะฮะเดิมๆเลยนะฮะ อ่ามา ไล่เรียงมาครับท่านผู้ชมมาถึงด้านท้ายนะฮะ ไฟเบรกไฟท้ายก็สวยงามนะฮะ เห็นไหมครับ แอล อี ดี เต็มระบบเลย ไฟเลี้ยวเป็น Sequential นะฮะเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายสี่จุดฝาท้ายเนี่ยนะฮะมีสติ๊กอ่ามีโลโก้เห็นไหมครับ Alphard Executive Lounge นะฮะหรูหราแน่นอนกล้องมองหลังมีนะฮะนี่สัญลักษณ์ วี หก ฝาท้ายไฟฟ้านะตัวเนี้ยอ่า ฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดปิดไฟฟ้า นะครับนี่สวิตช์อยู่นี่ นะครับโครงสร้างเดิมนะครับเห็นไหม อ่าตะเข็บเดิมไล่เรียงมาเลยจนถึงน็อตยึด ฝากระโปรงอ่าไม่ใช่ฝาท้ายพูดผิดนะฝั่ง R จนถึงฝั่ง L และที่เก็บสัมภาระท้ายรถ เห็นไหมฮะเบาะแถวที่สามก็พับได้กว้าง ใหม่มากเลยนะฮะดูแลดีนะฮะพรมพื้นต่างๆอืมใส่คงใส่ของ นะนี่ ที่เก็บนะฮะหัวหมอนเห็นไหมยางอะไหล่มีนะ ล้ออะไหล่มีนะฮะคลุมผ้าไว้อย่างดี นะครับเวลาปิดฝาท้ายก็กด อ่า มาไล่เรียงมาถึงแถบขวาของตัวรถครับ เส้นสายสวยงามนะฮะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าดูการทำงาน เห็นไหมครับ อ่า นี่แกะให้ดูเลย นะ เห็นไหมเม็ดอาร์คชัดๆคมๆนะฮะท่านผู้ชม จนถึงด้านบน ด้านบนนี่นะฮะ ร่องนงร่องน้ำต่างๆแกะ เห็นไหมครับชัดเจน perfect ครับ นะฮะ ดูเบาะ เบาะแถวที่สามผมไม่ไม่นั่งนะอ่าไม่ได้เข้าไปนั่งนะเดี๋ยวนั่งแถวสองแล้วกัน ดูความหรูหราว่ามีอะไรมาบ้าง นี่ นะแกะยังไงเนี่ย อ๋อตรงนี้เห็นไหม สวิตช์ control ต่างๆนะฮะลมแอร์ก็มีลมอุ่นก็มีลมเย็นก็มีเห็นไหมลมเย็นลมอุ่นมีนะฮะ ปรับเบาะไฟฟ้านะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้โหมันคือเล้าดีๆนะฮะและด้านนี้ เปิดไง อ๋อแก้วน้ำ อันนี้เปิด นี่อ๋อดันขึ้นแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมแล้วก็กด ปึ้ง โอ้โห มันคือที่ทำงาน นะฮะ ที่เขียนหนังสือวาง iPad นะฮะ Exclusive Lounge อ่ะ Executive Lounge เห็นไหม โอ้โห หรูหราเบาะก็เป็นมิกกี้เมาส์ นะครับนั่งสบายยืดขานอนได้เลย นะครับท่านผู้ชม ใส่คืน สองตัวเลยนะทำได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมเนี่ยไอตัวที่เขียนหนังสือเนี่ย นะครับ เบาะคู่หน้านะฮะหลังเบาะก็มีมือจับกระเป๋าจิงโจ้นะฮะต่างๆพรมพื้นสะอาด คอนโซล อ่าตรงนี้เก็บคงเก็บของหลังคาสลูปมาพร้อม ambient light เห็นไหมครับ เปลี่ยนเฉดสีได้นะฮะมีระบบฟอกอากาศนาโน นะครับแอร์ auto นะฮะ Blu-ray disc มีมาให้ด้วยนะ ดูซีดีดูอะไรต่างๆดู Blu-ray disc ได้แล้วหลังคาสะอาดมาก แอร์แบ็กเสาซีมี นะครับใหม่หมดจดครับท่านผู้ชม ม่านข้างมีมาให้นะลำโพง เจ บี แอล Perfect ครับ นี่คือตำแหน่งของคนจ่ายตังค์นะ ตำแหน่งนี้ถูกไหม นี่แหละคนจ่ายตังค์ นะครับ ไป หมูขับเลย เดี๋ยวพี่นอน <laughs> โอเคเลยครับท่านผู้ชม สวยมากนะฮะสวยแล้วก็สบายด้วยนะอ่ะมา ตอนหน้าครับท่านผู้ชม ดูโครงสร้างนะฮะเดิม ไล่เลียงเข้าไปนะฮะจนถึงแป้น วางเท้าแป้นคันเร่ง เห็นไหมครับท่านผู้ชมว่ารถของผมไม่ลุยน้ำ นะฮะไม่จมน้ำแน่นอนนะฮะเรารับประกัน นะครับระบุในสัญญาซื้อขายได้เลยแล้วนี่คือเบาะไฟฟ้านะฮะปีกเบาะสภาพดี นะครับ กระดูกงูหน่อยนะอ่าเม็ดอาร์คเห็นไหมครับคมๆนะครับ มา ลองนั่งดูหน่อยนะ ตรงนี้คนขับละไม่ใช่คนจ่ายตังค์ละ นะท่านผู้ชมนั่งสบาย นะแป้นคันเร่งเนี่ยที่วางเท้าดีจังเลยนะวางเท้าซ้ายเต็มเท้าเลย นะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าที่เปิดถังน้ำมัน นะครับเก๊ะใส่ของ นะครับพวงมาลัยอุ่นต่างๆนะครับพุชสตาร์ทและนี่ลายไม้ใส่แก้วน้ำ พวงมาลัยหุ้มหนังนะหนังเดิมตัดด้วยลายไม้ลายไม้ก็เป็นลายพิเศษนะ ลายพิเศษสวย นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะครับใหม่หมดจด perfect พวงมาลัยก็จับได้เต็มมือนั่งสบาย อ่ะเดี๋ยวมาดูคอนโซลตรงกลางต่อครับ ดูหลังคาก่อนท่านผู้ชมใหม่มากเลยเห็นไหมสีเบจนะครับไม่มีรอยเจิมรอยยันเนี่ยม่านเปิดปิดได้ นะครับที่บังแดดก็มีกระจกสองหน้านะฮะพร้อมกับไฟ นะครับมือจับ ใส่กรอบแว่นนะฮะอันนี้สวิตช์นะฮะเปิดฝาท้ายไฟฟ้าเปิดหลังคาสลูปเปิดประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับไฟส่องสว่างในเก๋ง นะครับกระจกมองหลังนะครับ โอเคนะฮะกระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกร้าวรอยสะเก็ดหินนะครับเสา เอ มีแอร์แบ็ก นะครับประวัติการเข้าศูนย์นี่ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เพิ่งเข้ามาเหรอเมื่อเดือนหนึ่งหกแปด นะฮะอ่านี่มีคนขับรถเห็นไหม ห้ามสูบบุหรี่ฝ่าฝืนปรับ ห้าพัน นะโอปรับน้อยไปนะฮะรถห้าล้าน นะครับปรับสักห้าหมื่นนะฮะมาดูดบุหรี่ในรถ ขนาดนี้ได้ยังไงถูกไหม อ่าคอนโซลสีดำนะฮะ กระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกร้าวรอยสะเก็ดหินนะครับเนี่ยลายไม้สวยมาก ดูแพงอ่ะท่านผู้ชม เก๊ะใส่ของเนี่ย มีที่วางน่องนะตัวเนี้ย นะครับแล้วก็หน้าจอนะฮะแสดงผลใหญ่นะ Navigator ได้กล้องมองหลังได้ นะครับแล้วเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับ Air Auto นะฮะคอนโซลลายไม้นะคอนโซลเกียร์ โอ้โหหรูหราครับ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮ auto start stop นะฮะปุ่มการลื่นไถล eco mode นะฮะและนี่เบาะอุ่นเบาะเย็นนะครับเลือกได้ใส่ขวดน้ำนะฮะอ่าและที่เท้าแขน เปิดขึ้นมาก็นี่ชาร์จแบตมือถือแบบไร้สายนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี Power Outlet ครบ ครบจบนะฮะในคันเดียว สุดๆครับคันนี้สภาพพร้อมจริงๆนะฮะท่านผู้ชมมีคนขับรถแน่นอนนะฮะแล้วก็ดูแลรถดีเปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกระยะเข้าศูนย์ทุกระยะ รถแบบนี้เนี่ยไม่เข้าศูนย์ไม่ได้นะ อ่าเจ้าของเดิมเขาเข้าศูนย์เป๊ะมากเลยนะครับใครได้ไปก็ไปเข้าต่อได้เลยนะฮะ Toyota ออนไลน์ทั่วประเทศนี่ลายโครเมียมสวยจริง นะครับ โอ้สวยอะนะ แต่ใครขับรถรุ่นนี้ก็เหมือนคนขับรถนะ เขาตีเป็นคนขับรถเลยนะ <laughs> ก็ว่ากันไปนะฮะท่านผู้ชมสเต็ปต่อไปนะไปลองขับกันหน่อยว่าช่วงล่างเป็นอย่างไรนะอัตราเร่งเป็นอย่างไร สามจุดห้า ไปครับ โอเคครับท่านผู้ชมออกหน้าเต็นท์กันนะ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะฮะโอ้โหนุ่มมากเลยนะ นุ่มนุ่มนุ่ม มาดผมมันก็แค่คนขับรถแหละครับ นะฮะ เชิญท่านหมู นะท่านหมูตากล้อง โอเคนี่ฮะโอ้โหระบบความปลอดภัยมีนะ parking นะฮะ assist นะครับ blind spot monitor ระบบนาโน นะฮะฟอกอากาศ on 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 เลยนะฮะ โอเค นุ่มครับเงียบ นั่งสบายสบายจริง นะฮะนั่งสบายจริงทัศนวิสัยดี นะครับมองได้กว้างเลยเห็นไหม อ่ากระจกซ้ายขวาชัดเจนเลยนะครับตำแหน่งวางเท้าซ้ายผมชอบมาก นะครับวางเท้าขวาเท้าอ่ามันพอดีถนัดถนีต้องใช้คำนี้เลยนะครับถ้าเป็นรถยุโรปมันจะแบบ เท้าซ้ายมันวางได้ไม่เต็ม นะครับเนี่ยขับสบายเป็นแบบนี้พวงมาลัยจับได้เต็มไม้เต็มมือวัสดุดีนะพวงมาลัย หุ้มหนังตัดด้วยลายไม้ แอร์เย็นเร็วเงียบ ในรอบความเร็วต่ำๆนะฮะไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมขึ้นมาเข้ามานะในห้องโดยสาร นี่ช่วงล่างดี ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรไม่มีนะ อารมณ์อะไรอะไรหลวมเงี้ยไม่มีนะอ่าแน่น สามจุดห้า ลิตรท่านผู้ชม วี หก นะเราคลิกดาวนะ ปื๊ด <laughs> น้ำมันดิ่งลงอย่างวูดโอ้โห แต่คนที่ใช้รุ่นนี้เขาไม่ได้มองเกณฑ์น้ำมันหรอกนะครับก็เชื่อแบบนั้น นะครับ อืมแต่เรามันคนรักความประหยัด นะฮะ อืม แต่รถคันนี้มันไม่ได้เกิดมาเพื่อประหยัดครับนะฮะมันเกิดมาเพื่อตอบสนองความสะดวกสบาย นะครับความหรูหราความนุ่มนวลนิ่มนวล นะฮะในการเดินทาง อ่ามันก็น้องๆเล็กซัสเลยนะ อ่าเนี่ยครับอัตราเร่ง นี่หนึ่งร้อยนะ อือหือกระแทกคันเร่งนิดนึงขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบ นะครับขึ้นคอสะพานแบบเนียนๆนะฮะไม่รู้สึก อ่าหนึ่งร้อยสิบนะเนี่ย นะครับโยกออกซ้ายเบาๆอ่าเดี๋ยวจ้ำที่คอสะพานตรงนี้นิดนึงที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับจ้ำ perfect perfect ครับ คนขับยังไม่รู้สึกเลยเบาะตรงนั้นเป็นยังไงบ้าง นิ่มนะ อ่าไม่กระโดดนะ อ่าเดี๋ยวจ้ำตอนลงอีกนิดนึง ที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะอ่าปื๊ดพยายามขึ้นให้ถึง ผมติดรถคันหน้าจ้ำ โอเคเอาอยู่นะครับ แต่รถรุ่นนี้เขาไม่ได้ขับแบบผมหรอกนะ <laughs> เขาไม่ได้ขับสวิตสวาร์ทแบบนี้หรอกนะอ่าฮะต้องใช้ความนุ่มนวลไม่งั้นโดนหักเงินเดือนแน่ไปขับรถแบบนี้นะฮะ ผู้บริหารเวียนหัว คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะท่านผู้ชมที่สภาพดีนะครับผมการันตีเลยนะครับรีวิวรถมาก็เยอะนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ สามจุดห้า Executive Lounge นะฮะปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า รถมีอายุ หก ปีเศษเศษเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ อ่า สองหมื่น เศษเศษ สองหมื่น ต้นๆนะฮะการบำรุงรักษาของเจ้าของเดิมดีนะฮะเข้าศูนย์ Toyota ทุกระยะคันนี้ไม่ได้นำเข้าแบบ grey market นะฮะซื้อรถศูนย์ Toyota เลยราคาถึงแพงเห็นไหมอ่าราคาถึงแพงห้าล้านกว่านะครับ วันนี้เหลือ สองล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนี่คือรถยนต์มือสองครับ ดอกเบี้ยแพงกว่าป้ายแดงสูงนะฮะถ้าจะซื้อให้คุ้มค่าดาวสูงสูงเข้าไว้ผ่อนให้น้อยปีนะครับมันถึงจะคุ้มค่าครับใครสนใจโทรได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า เบอร์ผมโดยตรงครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ผมต้องยกสองนิ้วให้เลยสองนิ้วให้เลย ดีงามพระรามเก้าเลยท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหบอดี้เกรด A ภายในก็เนียบนะฮะทดลองขับก็ไร้ที่ตินะฮะแค่เงินในกระเป๋าเท่านั้นเองนะฮะมีเงินในกระเป๋าเนี่ยจบได้แน่นอนนะฮะราคามันดีมากเลยนะพอมาเป็นมือสองเห็นไหมมันหายไปสามล้านกว่านะครับวันนี้เหลือ สองล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะโทรเลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำเลขไมล์แท้ระบุในสัญญาซื้อขายได้นะครับไม่ใช่แค่พูดปากเปล่านะฮะเอารถไปตรวจสอบศูนย์ Toyota ก็ได้นะครับพาช่างมาดูก็ได้โทรมาขอข้อมูลก็ได้นะเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังหน้าเล่มเอาไปเช็คประวัติไม่มีปัญหาผมนำเสนอด้วยความตรงไปตรงมาไม่กังวลใดๆในคำพูดตัวเองเลยครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ย้ำจุดยืนนะฮะว่านำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับมาเจอกันก็ต้องเจอรถที่มันเจ๋งๆแบบนี้ด้วยนะครับ